สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้มาเอาใจสายทำกินค่ะกับรุ่นนี้เลยนะคะ Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้มาเดิมทั้งคันนะคะ เอาเน้นทำมาหากินกันค่ะ คันนี้นะอ่ะเรามาดูรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีดำด้านโลโก้ Ford ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็จะมีสลักรุ่นของเขามาเรียบร้อยเลยนะคะ ในรุ่นของ Ranger ค่ะตัวนี้นะรุ่นนี้นะคะยังจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เช่นเคยนะคะ แต่ว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็น multi reflector นะคะ ให้ความส่องสว่างแน่นอนค่ะ มาดูด้านข้างของเขานะคะ ล้อของเขานะคะจะเป็นล้อเดิมค่ะ เป็นอัลลอยขอบ สิบหก นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีแต่งเติมเสริมใดๆนะคะ มาแท้จากโรงงานเลยค่ะ คันนี้ทุกอย่างยังเดิมให้นะคะ ติดโลโก้ สองจุดสอง ในเครื่องของเขาแล้วก็ หก สปีดนะเป็นระบบเกียร์ของเขาที่ข้างประตูให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวก็ติดมาที่ตัวรถให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาดูด้านกระบะท้ายของเขาค่ะ กระบะท้ายของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ และเดิมทั้งลำนะคะ ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย ใช้สำหรับบรรทุกนะคะทำมาหากินนะ เอาไปบรรทุกของออกตลาดนัดนะคะ หรือว่าจะไปบรรทุกของอื่นๆเนี่ยสบายเลยค่ะ ช่องไฟด้านท้ายของเขานะคะ ก็แบ่งมาให้ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งไฟท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟถอยของเขามาให้สามตำแหน่งชัดเจนเรียบร้อยเลยค่ะ มาดูภายในของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้จะเป็นทรงเตี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Open Cab ได้ด้วยนะคะอ่ะเรามาดูตรงคอนโซลของเขานะคะ ภายในของเขานั่งสบายนะคะ ด้วยสรีระของเบาะเขาเนี่ยก็จะเป็นหุ้มกับตัวคนนั่งพอดีเลยนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ ตัดลวดลายนิดนึงนะคะ ด้านหน้าของเขาค่ะ ตรงคอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังมาเรียบร้อยเลยนะคะ มีความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้านะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะคะ สามารถที่จะเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์นะคะ สามารถรับจากเครื่องได้เลยนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยค่ะอ่ะ ระบบแอร์ของเขานะคะ สามารถที่จะปรับได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะ พัดลมปรับได้ถึง สี่ ระดับเช่นกันนะคะ แล้วก็ทิศทางของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ สี่ ทิศทางเลยนะคะ แล้วก็มีระบบไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยค่ะ ระบบเกียร์นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ คันนี้คอนโซลตรงกลางก็มีช่องวางแก้วมาให้ถึง สอง ช่องนะคะ ตรงกลางตรงนี้สามารถวางเอกสารหรือว่าวางโทรศัพท์ได้นะคะ มาดูตรงช่องแคปของเขานะคะ เบาะแคปของเขายังหนังใหม่ๆเลยนะคะ ยังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ทุกอย่างยังไม่ยุบเลยนะ เบาะยังไม่ยุบเลยค่ะ สามารถที่จะใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ เบาะแคปของเขาก็จะเป็นหนังมาให้เรียบร้อยเลยค่ะคันนี้ กระโปรงหน้าของเขานะคะ จะเป็นตัวค้ำไฮดรอลิกมาให้เลยนะคะ จะไม่ใช่ก้านที่ใช้สำหรับค้ำยันเหมือนเดิมนะคะคันนี้มาดูตรงโซนห้องเครื่องของเขานะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆค่ะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ของเราขยับได้เพียงตัวเดียวค่ะ คือน็อตสำหรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นของเราไม่มีขยับแน่นอนค่ะ คัสซีของเขานะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาค่ะ คุณลูกค้าค่ะยังครบทุกเม็ดเลยนะคะ เม็ดอาร์ตครบค่ะ ไม่มีขยับแน่นอน รับประกันค่ะ รถของเราไม่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำแน่นอนค่ะ เรามาดูราคาและโปรโมชั่นของคันนี้กันดีกว่าค่ะ กับรุ่นนี้ Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เปิดราคามาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่พัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนาน หนึ่ง ปีนะคะ แถมนะคะใช้เงินออกรถเพียงร้อยเดียวเท่านั้นค่ะ สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อที่เซลล์อุ้มได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ นะคะ หรือว่าจะสอบถามไปที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองค่ะสำหรับถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ